กินไปไทยหรั่งค่ะ วันนี้ยายนางจะมาทำ spaghetti สูตรใส่ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ แล้วก็จะทำอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรง่ายๆของเด็กหอที่นี่ ค่ะมาดูกัน มีแต่สูตรง่ายๆค่ะ ค่ะยายก็จะใช้ spaghetti ต้ม spaghetti ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ เพราะว่าทำสองอย่างเนาะที่ยายใช้นี่ก็จะเป็นเส้นออร์แกนิกนะคะเขาก็จะมีเส้นแบบออร์แกนิกราคาห่างกันสองโคนค่ะ เส้นไม่ออร์แกนิกก็ธรรมดาก็ห้าโคนทั้งหมดนี้นะคะเส้นตัวเนี้ยเจ็ดโคน ยายก็เลยว่าห่างกันแค่สองโคนยายขอซื้อออร์แกนิกดีกว่า สามสิบห้าบาทเขาค่ะซองเออถุงเนี้ย ถูกมาก ค่ะยายก็จะใส่ ใส่น้ำมันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมนะคะกระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะหอมหนึ่งลูกแครอทหนึ่งลูก แล้วก็ เห็ดค่ะเห็ดก็ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ค่ะยายก็จะผัดเห็ดกระเทียมหอมนะคะแครอทสี่อย่างรวมกันค่ะ พอผัดได้ที่แล้วเราก็พอเห็นสีเขาใช่ไหมคะสีเขาก็เริ่มคล้ำแล้ว เราก็ใส่ปลาทูน่านะคะ หนึ่งกระป๋องนะคะยายไม่ได้เอาน้ำออกนะน้ำปลาทูน่า นี่ค่ะยายใช้ยายใช้เห็ดแชมปิญยองอย่างนี้นะคะ จากนั้นยายก็จะใส่ ลดไฟลงนะคะยายก็จะใส่ เอ่อ มะเขือเทศเข้มข้นค่ะ ใส่มะเขือเทศเข้มข้นไปหนึ่งช้อน โต๊ะหน่อยๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็มะเขือเทศกระป๋องค่ะยายใส่ครึ่งกระป๋องนะ ใส่แค่ เพราะว่าปลาทูน่ากับเอ่อแค่กระป๋องเดียวค่ะเพราะเดี๋ยวจะเปรี้ยวไป จากนั้นยายก็จะใส่เคชชับนิดหน่อยนะคะซอสมะเขือเทศใครไม่มีไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่ายายอยากได้รสชาติหวานของเขา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มายองเนสค่ะ สองช้อนชานะคะไม่เยอะเพราะยายอยากได้ความนัวของเขาค่ะ ยายก็จะใส่คนอ Denmark นะคะ ไปสักหนึ่งถึงสองช้อนชา รสชาติเขาก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ยายก็จะใส่เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา หรือตามหรือเราชิมไป แล้วก็พริกไทยนะคะ ชิมไป แล้วก็น้ำต้ม spaghetti นะคะ สักสองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เพื่อที่เราจะทำเป็นซอสเขานะคะ จากนั้นยายก็จะปล่อยเขาเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่ ใส่ต้น นี่ค่ะ ยายก็จะใส่ต้นโหระพาเขานะคะ หรือถ้าเราไม่มีเราก็ใส่แบบแห้ง หรือไม่ก็ใส่โหระพาบ้านเราก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ออริกาโนแห้งนะคะ สักหยิบมือนึงค่ะ เอาออริกาโนแห้งนะคะ อย่าใส่ ค่ะ ยายก็ปิดไฟพอแล้วค่ะ สูตรที่ เอ่อ ทำให้คนมีอายุแล้วก็คนที่ต้องการ ลดน้ำหนักนะคะ ก็คือแบบไม่ หรือคนที่ไม่ทานเนื้อ ไม่ทานหมูอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ปลาได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยายก็จะไปกินละ